แค่ตอนเช้ากินข้าวได้น้อยเฉยๆครับ
ฝากเนื้อฝากตัวคนรวยก่อน
ตัวตึงตัวตึง
แม่เจอกันทุกวันไหมครับ เจอกันทุกวันไหม
แม่
ถ้าถ้าคิดถึงเขาก็ต้องเข้าไปหาเขาในบ้าน
ไม่เอา
บัดดี้มากกลับเขาขี้เกียจคุยด้วย
มันพูดมากพูดมาก
พูดมากเขาขี้เกียจคุยเขาก็บอกไปกลับบ้านได้แล้ว
เป็นวิธีทางอ้อม
ส่วนมากแม่ไม่ค่อยว่าง
อันนี้นี่เป็นเลขาด้วยเนี่ย
งานเยอะมากไม่เคยปล่อยให้ตัวเองว่าง
เออ
ทุกนาทีต้องมีค่า
อืม
ไปหาเขาไปนวดได้เงิน
โอ้เป็นหมอนวดนวดเหรอ
ก็เลยก็เลยไป
อ๋อมัดมือชกในการนวดนี่เอง
พอนวดเสร็จเขาก็ไล่กลับ
เออเหรอ
เขาจะหลับ
มากินกล้วย อยู่นี่ล่ะอันนี้จะเป็นเลขเก่าว่า
กินสตรอเบอรี่
จะเบิ้งพี่โอ้นี่
พี่แต้วด้วยธิดา
เขาจะบอกเคล็ดลับนะ
เชอรี่
เคล็ดลับนะวันนี้
สตรอเบอรี่
เคล็ดลับวันนี้ก็คือผมตื่นสาย แล้วก็
โทรปลุกอยู่สามรอบ
สองรอบเดียวไม่ต้องพูด
รอบที่สองให้ตื่นเอง
โทษกี่รอบ
เธอหนึ่งรอบ
เธอหนึ่งรอบ
รอบ
ฉันบอกเลยว่า
แล้วก็ทักอีกหนึ่งรอบ
ไม่ตื่น
ไอ้กวางหันมา
เจอแบบ
เกือบแล้ว
กวางหันมา
คอยยิ้มบ่เป็น
เกือบบอกพี่แต้มโทรไปด่าแล้ว
เจนนะครับ
เออ
แล้วก็มันเป็นเคล็ดลับของผมเอง คือวันนี้ไม่ได้หาอาบน้ำเลย ออกมาเลย เซ็ตผมอยู่เอาแบบตอนนั้นถูถูถูใส่หัวแล้วก็ออกมาเลย
หน้าแดงใจไว้แต่ว่า
วันวันที่แปดเทศบุญให้หลวงปู่นินิมนต์พระลงไปชั้นญี่ปุ่น
ที่เป็ดเขาได้เห็นหยัง
ครบรอบร้อยร้อยสิบปี
ว่าแม่นแปด
บอร้อยสิบปี ตายสิบปีแล้ว
ว่าแม่นมันที่แปดนี่มันบ่
แม่นแปดพฤศจิกา
สิบปีแล้ว
หลวงปู่โสนเจดีย์เต่าไง
หรอ
หลวงตาเราสามปี
อ๋อเร็ว
เท่าไหร่สามปีแล้วเหรอ เร็วเนาะแป๊บเดียวเอง
อืม
เออแต่ป้ายมันเก่าหมดแล้ว
เจ้าก็อย่าเฝ้าไปมือรุ่นเจ้าก็อย่าไป
ป้ายมันก็ ไม่ได้บอกปีไหน
มือวันเก่าเขาก็ไป
ป้ายมันก็ปี หกสอง
เจ้าจะเฝ้าไปมาแต่พุ่นจังไป
หรือเปล่า ป้ายหกปีไหนนะป้าย วานอะวานสร้างบุญ
อ๋อ ห้า
บุญไฟฟ้าหกห้าเหรอ
หกห้าหรือเปล่าใช่ไหม
สามปี
อืมหกห้าใช่ไหม
ใช่
เขาโทรมาก็บอกเขาว่ามีงาน
ถ้าจำไม่ผิด
ไปก่อน
สร้างถนนเสร็จก็เสียเลย
ห้าหกห้าวันที่เก้า
น่ะ
เจ้า
สุดท้าย
จะเฝ้าเขามาหา
ท่านอยากให้ถนนเสร็จ
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา
ไปทำไกลไปนั่น
อยู่ได้อีกหกเดือนก็มรณภาพ
อืม
หลังจากถวายถนน
เพิ่นสิจัดเพิ่นสิจัดอยู่ติดกัน
อ่ะ
แล้วก็
เห็นเห็นใส่บาตรแล้วก็ตั้งบาตรเช้า อาหารเช้ากับเสร็จแล้ว
กินไม่หมดหรอก
สิบ่เห็นไงดอก
ไว้เพิ่นจะไปเฮ็ดพุ่นน่ะวันบุรพาจารย์เดือนกุมภาพันธ์มื้อตายไหม มื้อตายสิบหกกุมภาพันธ์
มันตายบ่นี่มันเกิดแล้วนะเขาจะ
ใช่เดี๋ยวเป็น
ถ้าแป้งอีกแล้วล่ะ
เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยแม่
ซ่องได้กับผู้หาย
ให้มาบอก
ตาอยากให้มันจับโดนค่าอันยุแทนไต
เจ้า
อย่ามาจะไปให้พนักงานอยู่บริษัท
อ๋อละใครเนาะ คนเดียว
ว่า ยังไปเพิ่นแต่งให้อยู่ที่เฮาไปฟ้อนมื้อนั้นนะ
เออแทนไตเหรอมันติดดี
นี่แม่แม่ยายกองทั้งนี่ก็เฮ็ดหางดำคือ
แม่ลองแตะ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 แต่งให้ดู
มันจะไปลูกแม่เอาใส่น้ำ
เออ
ไปแต่งให้แม่เลย
เออ
เพราะว่าฟองน้ำเขามันใส่น้ำแล้วนะมันเลย
เออเออนั่น
เออโมเน่เอาโมเน่
ตลกตลกไม่หมู่บ้าน
โมเน่ใช้
เป็นน้ำทิพย์แนว
ฟองน้ำมันน่ะ
ว่าเต็มบาทเป็นไหน
ฟองน้ำมันไปตากแดดมันแห้ง
เคี้ยวคือกันอยู่เคี้ยวคือกันอยู่
มันว่าแม่นแนวใส่น้ำ
บ่ได้ใส่น้ำแต่เกลือมันเปียกเอง
มันคือเปียก
มืดใส่เขาแล้วก็มาจับมันก็
บัวมันเปียกแล้ว
นึกว่าเป็น cushion
มันแป้งอันฟองน้ำมาใส่ไว้
แม่แล้วก่อนแบบมันมีแป้งที่มันต้องผสมแป้ง
น้ำไปตากแดด
แป้งผสมแล้วก็มาทาหน้าเคยเห็นเลยไหม
ฟองน้ำมัน
เห็นตรงนี้เป็นใช้แป้งสีจันทร์
ลูกสาว ลูกสาวซื้อให้ไหม
ก็บางคนเลย
แป้งอันนี้เนาะ
อันนี้ก็ดีใส่เพิ่มอันนี้ก็ดี
ใส่เพิ่มกินข้าวอิ่มเลย
สั่นเครื่องมัน
กินได้อีกนะลูก
กิน
ค่ะ
ไม่อร่อยอร่อยอิ่มอร่อยไม่ต้องรีบเลย
ให้ลูกบาทด้วย
พวกแม่ว่างๆวันนี้มันรอรับพวกหนูอย่างเดียว
แต่ข้าวสารเลยนะผมเบิ่งหรอก กินได้ป่ะข้าวสาร
ข้าวสารเนาะ
มันนิ่มอยู่เด้นิ่มอยู่
เจ้าเทียน บ่ทันเห็นลองเบิ่ง
มันนิ่มอยู่
น้ำมันบอก
มันคือยังเขาเขาสื่อน้ำลายน่ะล่ะกินได้
แต่คันเฮ็ดข้าวผัดนี่สวย
เขาเขาเขาบอกว่าให้ผสมกับขาวขาวเขากันมามารีไหม
เขามารีบ้านเฮานะ
จะได้อร่อย
คืนนี้เดี๋ยวไลฟ์แป๊บนึงนะคะ คืนนี้เราเราเดี๋ยวไลฟ์สด
เจ้าแดงสิ
เดี๋ยวไลฟ์สดสักแป๊บนึงเพราะว่า วันนี้น้องมาเบลมาหาผมถึงขอนแก่นครับ
แต่เฮ็ดข้าวผัด
เออเพราะว่ามันมันเลี้ยงเม็ดดีเด้
แม่เทศกับว่าแซ่บพะนะวะ แม่เลยเอา แม่ไปเปิ้นละแม่มีหลายอยู่แม่ก็เลยให้เปิ้นฟัง
บ่ได้บ่ทันได้จ่อเอาไว้ขาลูก
ไม่ต้องเก็บลูกแม่จะเก็บเองค่ะ
เก็บเก็บเก็บแล้วเก็บ
แม่เก็บ
เก็บเอง
ไม่เดี๋ยวไป
เขาเป็นสาวอยู่
แม่ยังเป็นสาวอยู่ หกสิบกว่าเอง
อุ้ย
แล้วเดี๋ยวแม่
แม่เขาเป็นสาวอยู่
แม่กำลังอายุหกสิบกว่า
กำลังสวยเลย
อันนี้แบบเสริมเหรอหรือมากกับมา
มันมันมากับมันแต่มันถอดออกได้เป็นแฟนใช่ครับ
เจ้า ไปหง สอง สองแก้วหน่อยๆได้หลายหลาย เขาก็เจ็บหมดเขา
ด้วยไหน
เปี้ยถุงยางอ่ะเพิ่นใส่อ่ะ ไหม
เอ้ยเอ้ย ไม่เอาไม่เอาเนี่ยเนี่ย
เล่นอย่าเอาเขาให้มันมันกัดกัน
อย่าแปลให้มันกิน
มันบ่พ่อกินกัน
มันบ่ค่อย
หมาเยอะไม่มีอาหารกัน
โอ้ยเสาครัวนึง
บอก
ยังไงต้องพับไหม
เยอะมาก
แม่ตัวเท่มากเลยไม่เอานะพี่อย่ากันกัน พับถูกปะเนี่ย
ระดับนี้เนี่ยยังไงวะ
ระดับไหน
พับเลยวะ นี่ไง เบิ่งมาล่ำดู
เอาครับ
เอา ลำเออก็
ไปเบิ่งนะหันมา
ตอนนั้นต้องไปเบิ่งมาเออบ้านแทนนะ
เดี๋ยวก็ต้องใช้ต่อ
บ้านบ้านมันแบบโมงครึ่ง
เออเหมือนมันหักเลย
มืออื่น
มีวันที่ไหน
ที่
เอาหมูเรื่องกระทง
มือลอยกระทงวันค่ะ
อุ้ยบอกอุ้ยบอก
เป็นสิบสี่ข้ามสิบห้าเนาะคือเนาะ
นี้วันพระ
เรื่องสิหาค่ะ
โอ้ดิ
ต้องให้เรื่องไหม
พี่แต้วพี่แต้วยิ้มอย่างเดียว เนี่ยกลัวแม่ ได้ลื่นตี เลียออกหมด เอาไหมท่าไหม
เอาละ ในกล้องมันแดงเกินไป
สีผึ่งมามาโซ่กันนะสีผึ่งอ่ะ
สีผึ่ง
สีผึ่ง ตลับตลับอย่ามองไหม
สวัสดีครับทุกคนสองพันหนึ่งค่ะ
พี่ยายเพนใช่ไหม
ยายเพลงขายดีสุด
เออ ตัวท็อป
ตัว top secret
ไปถ่ายรูปกับหลวงตาเจดีย์
ยาย
ถ่ายรูปกับแม่ๆก่อน
เอามีเป็นเรา
จะไปถ่ายรูปกัน
แม่แม่อุตส่าห์แต่งหน้า
มาดมเช่นยาดมมันนี่เขา
ดมยาตั้งแต่เช้าเลยครับ
ยาดมที่เป็นเอาผ่าขาวห่อฟุ้น
เกือบลุกไม่ขึ้น
หงไทยหงไทย
หงไทยน่ะ
สองพันหนึ่งร้อยท่านขอบคุณ
มันเป็นมะเร็งเขาต้องให้ดมแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเอายาดม ที เอฟ ดี มาฝากแม่แม่
ใช่การตลาด
กันตลาด
เดี๋ยวเราจะ
หงไทยเขา
ถ้าสมมติแบบคอลเลคชันแรกของลิปของเรานั้นเดี๋ยวเราจะไม่ให้แม่ๆเนี่ยรีวิว
ให้แม่แม่ใช้เพราะว่าแม่แม่ทาลิปทุกวันเลย
ของที่ลึก ที เอ็ม ดี อ่ะ
เอาเดี๋ยวบอกทางยาดม ที เอฟ ดี นะครับ ถ้าสมมติแบบต้องการมาเป็นแบบถวายเป็นโรงทานก็ได้นะครับ ในวันในวันถวายเมนใช่ของที่ระลึกครับ
ให้แม่แม่เขา
ให้แม่แม่เพราะแม่ชอบดมยาดมมากครับ
ชอบมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ใช้ทุกวันหรือเปล่า
ชอบมากอยู่ในถุงก็มีแต่ยาดม
ไปเขาไปเดี๋ยวจะใช้ให้อาม่าโทษ
ใช่ครับ
แต่ดมโป๊ยเซียนเลย
แต่ดมโป๊ย
ไม่ใช่
เอาเดี๋ยวให้พี่แต้มนำหน่อย ว่า
มาขึ้นไป
ไหนเป็นประธานในพิธีมาก
มานี่หนู
เมื่อกี้ลิฟต์อยู่ไหน ไหน
ของฉันอยู่ในกระเป๋าหนู
เอาเธอถือดิน่าจะทางของฉันเหรอ
ใช่ยังมาทายิ้มหน่อยเออ
มาแม่โอ้ยโมนี่มา
โมนี่
โอ้ยมันเอาออกไงเนี่ย
เอาไปไม่เพียร
ถ่ายเดียวเหรอ
ไป
บอกให้พี่เพชรถ่ายเดียวกันได้ออกมาก่อนเห็นแล้วยายถ่ายเดียวกัน
จะเป็นงามหลาย
หนึ่งสอง
เธอถือดิฉันนึกว่าเดี๋ยวมันกลับกล้องไว้
เอามาโทษสับก้อนเพชรให้
เอาใช่จะละคนกับลูกแซ่
แล้วค่อยถ่ายรวมกัน
เดี๋ยวให้รวมกันให้ทีละคนก่อน
หนึ่ง
ทำไมลิปมันเป็นแดงๆอย่างนี้
หนึ่งสองโอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปได้ใช้ซ้ำเดี๋ยวก็ไปได้เจ้าซ้ำ
ไฟของไฟของมันล่ะ
มีใครได้ถ่ายให้แม่เพนบ้าง
ไปเอาของใหญ่มาถวายข้างบน
อ๋อนี่ข้างบน
ไปเองคนเดียวแม่
ซับกล้องให้เรื่อย
เอาถือน้ำขึ้น
เอ๊ะสามสาม
ไปอย่าง
หมอกินว่าเบิร์ดแล้วจะได้
ตาหัวขวนเฮา
ยายเพียนผีบ้าเอ้ยไปสิวัน
เอาใจไทย
เราพอใจเราดีใจ
ยายเพียนผีบ้า
คือจังเล่าเบิงแล้วเล่าหัวยิ้มใส่เฮาแม่นบ่
กล่องเป็นคนนี่กินเสร็จแล้ว
รอบเมรุเดี๋ยวต้องลองเช็ควันก่อนครับ ต้องให้น้องนุกมาด้วยกันครับ
เมื่อนั้นพญเลิศมากเขาอีบอมเอาน้ำ
แต่น่าจะในในปีนี้
มาหยอด
เอามาถ่ายรวม
ถ่ายร่วม
มาถ่ายรวมมา
อ่าถ่ายรวมเลย
เอ้าจับให้แม่
จับเฉยๆหรือว่าให้ถ่ายด้วย
ให้ถ่ายด้วยสิคะ
โอเค
เดี๋ยวมาไหม
ไม่เป็นไรครับ
มานี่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 
ทุกคนมีคนแม่
แม่แม่แม่ต้องแบ่งมาฝั่งนี้ด้วย จะได้เท่าเท่ากัน
กลางเลย
ไอ้กูกับลูกชายไง
กล้องนี้นะคะหนึ่ง
เอียงปานั่งสาวไทยเนี่ยแม่ก็ต้อง
เอาตั้งขางใจมันไม่เห็น
เอาอย่าไปอีกก็ได้
แล้วไปไปไป
ต่อมาแม่
สวยไหมคะ สวยค่ะ
ต่อมาไทยบอกมา
เริ่มแล้วค่ะ
พ่อถ่ายมาพ่อหนูถ่ายมา
ถ่ายเดี๋ยวเรามากล้อง
เรามาก่อน
เราไม่ถ่ายเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เราไม่ถ่ายแล้วหนูสองคนไปถ่ายแม่จะถ่ายให้
เอ้าแม่ถ่ายสวยเหรอ
เข้าไป
ก็แม่คนคนสวยถ่ายไม่ได้เหรอ
ได้
มาแม่ถ่ายให้หนูเอาไหม
ไม่
ไม่เอาเหรอไปหนูไป
เดี๋ยวถ่ายนี่ก็ได้ค่ะ
ไม่ถ่ายไหมหนูอ่ะ
แต่เขามา
หนูไม่ถ่ายเลยคะ
แต่มาจำศีลเบิดปีภาษาเท่ากับว่าเคยได้ถ่าย
ฝากแม่ถือหน่อย
เอาแม่ฝากถือ
ไปเลยไปเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่จับให้
อ่าขอบคุณครับ
มาลูกไป
แม่ต้องอ่านคอมเมนต์แม่ไม่ต้องกดแม่ไม่ต้องกดอะไรครับถือเฉย
เอออย่างนี้แหละหนึ่งสองสาม
ของหมอเจ้ามาเอาหมอ
โอเคกันค่ะ
สวย
สวยหล่อสวยหล่อ
อ่านแม่อ่านคอมเมนต์ยังแม่
ยัง
ไม่ดูสิ
อ่านคอมเมนต์สิแต่มันตัวเล็กเนาะ
ตัวหนังสือมันตัวเล็กแม่
เออ
สวยโพด
เสียบไป
สวยโพด
มันตีดัง
กดถูกก็ดีแล้ว
นี่จะพาไปไหนครับพี่แต้มของระฆังครับเดี๋ยวขึ้นไปตีของครับหมาเยอะมากเดี๋ยวจะฝากแม่ซื้ออาหารหมา ต้องฝากแม่ซื้ออาหารหมาที่แรกหนูว่าจะหยิบอาหารหมามาแล้วแต่หนูคิดว่าหมาไม่น่าเยอะแต่นี้เยอะมากเลย
พ่อหมากี่ตัวนะกี่สี่ตัว
อ๋อ
มันออกลูกไงแต่ก่อนมันไม่มีนะมาถือให้ไหม
มันมีตัวนึงจับ
มา
จับอะไรมันเลย
อะไรเปื้อนเหรอ
ไม่
ได้
อาหิงขา
เสือก็บ่
เสียเวลาไดบิลีดขอหลอก
ตื่นก็ไม่ตื่น
อ๋ออันนี้คืออะไรครับ
เจดีย์ปลาไง
เจดีที่ทำให้กับหลวงตา
เออ
นี่เจดีครับ ที่เรามาร่วมมอบวันนั้นถ้าทุกคนจำได้
ใส่อัฐิกระดูกหลวงตา
ใช่ เขียนว่าอะไรอ่ะ
อัตหิอัตโนนาโถลายลายมือหลวงตานั่นน่ะ
ตนเป็นที่พึ่งของตน
ใช่ ตนนั่นแหละ
ใช่
ต้นไม่รู้มองไม่เห็นทำไมเธออ่าน
ตนนั่น
สายตาเธอไม่ดีหรือเปล่า
สายตาสั้นอ๋อคุณจะตีมาจะถือให้
เอามา
อ๋อ
มันจะหมื่นนะ
แม่กลับเลยเหรอครับ
แม่เดี๋ยวไปดูเมนด้วยกัน
อะไรนะ
ผมอยากไปดูไหม อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้น
จะรุนแรงไม่รุนแรง ไม่ไม่ตีหรอ ไม่ตี เอาลิปมาคืนฉันเดี๋ยวนี้
เอาไปเอาไป
ฉันอยากจะไปให้แม่เพนอยู่
แดงดีนะ
หรอ
แม่บอกว่าแม่ไม่ไปตรงนั้นนะแม่กลัวผี
ไปไปตี มาเธอกล้องมาฉันถ่ายให้